นิตนวดหน้าจ้า ขออนุญาตรีวิวคุณพี่นะจ๊ะ เดินทางมาจากอเมริกาเพื่อให้นิดดูแล ชื่นชอบและติดตามผลงานของนิดมานาน เพิ่งได้มีโอกาสดูแลกัน ไปดูเทคนิคการทำงานของนิดเลยจ้า
มาเริ่มขั้นตอนแรกด้วยการปรับรูปหน้านะครับ จะโกยความเหนียงความคอจุดไหนที่หย่อนคล้อยให้สมดุลกันค่ะ แล้วก็อบสมุนไพร หนังศีรษะฝ่าเท้า อบข้าวหม้อคือการรักษาภายใน
อ่ะแบบมาบ้านญาตินะคะพี่
แล้วก็มาอบทั้งตัวจ้ะ เพื่อให้เลือดลมเดินสะดวกเพื่อให้ไขมันอ่อนตัว พร้อมที่จะลงสมุนไพรสครับผิวผลัดเซลล์ผิวนะคะ ทำให้ผิวละมุนอ่อนเยาว์และอ่อนโยน เทคนิคการดูแลผิวพรรณนะจ๊ะ จะใช้สมุนไพรเป็นหลักในการสครับผิวเพื่อให้ผิวอ่อนเยาว์ลง แล้วก็ลงกาแฟนะคะ เพื่อให้ผิวกระจ่างใสมีชีวิตชีวา ขั้นตอนการปั้นแต่งไขมันบนใบหน้านะจ๊ะ จะต้องปั้นแต่งขณะที่ไขมันยังร้อนตัวนะคะ ปรับสภาพสมดุลของไขมันกล้ามเนื้อผิวหนังให้มัน balance กัน บางเคสผิวหนังกับกล้ามเนื้อนะคะ แล้วไขมันมันไม่ balance กัน มันเป็นก้อนๆเป็นบางส่วน มันจะไม่เนียน เพราะฉะนั้นการขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญการปรับให้มัน balance กัน มันจะทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์แล้วก็ใบหน้าอ่อนโยน ลดความย้อยความคล้อยของความเหนียงนะคะ ร่องแก้มร่องน้ำหมาก ปัญหานะคะ ปัญหาริ้วรอยรอบดวงตา หรือว่าสันดั้งหรือว่าร่องสิบเอ็ดจะต้องลบในขั้นตอนนี้จ้ะ เพราะว่าไขมันยังอ่อนตัวเนาะ พร้อมที่จะให้เราลบ แล้วก็มาประโลมผิวด้วยการเกลี่ยไขมัน ส่วนไหนที่มันยังไม่ balance ไข ไขมันผิวหน้านะจ๊ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อยกแล้วก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาประโลมผิวกันอีกครั้งหนึ่งจ้ะ สครับผิวหน้าด้วยสมุนไพรเช่นกันค่ะ เพื่อให้ความกระจ่างใสของผิวแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวไปด้วยในตัว ลงกาแฟลดฝ้าลดกระใบหน้าหมองคล้ำ คนวัยอ่าหกสิบขึ้นไปนะคะมันจะมีความกระความฝ้าค่ะ
เมื่อสองวันก่อนไปนวด
ก็จะต้องลงกาแฟตัวนี้
ต้องตื่นแต่เช้า
นะคะ ก่อนที่จะล็อกทุกครั้งนี้ต้องมาเช็คไขมันกล้ามเนื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เนี่ยรูดรูดเนี่ยมันรูดปืดเห็นไหมพี่เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยสะดุดเห็นไหม
เพราะการล็อกคือการล็อกไขมันที่นวดนิดนวดได้เพื่อให้มัน
อ่าเนี่ย เออมึงหกสิบเต็มแล้วมึงยังทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องเป็นภาระลูกหลาน
อ่าเนียนทั้งหน้าจ้ะแล้วก็มาล็อกทิ้งไว้ประมาณ
ให้ใครมาเป็น
อ่าสี่สิบนาที
ห่วงเป็นใยเรามากมาย
ผลของการล็อกก็คือ พอล็อกออกมาแล้วจะเห็นความกระจ่างใสของผิวนะจ๊ะ
ไม่ได้ปืดไม่ได้ค่ะพี่
มีชีวิตชีวาผิวออร่า
ของหนูต้องเก็บ ลึกรูขุมขนของพี่ออกเลยค่ะ
แล้วก็ชับได้รูปทรงนะคะ
ปืดเลยไม่ได้
จะสังเกตความกรอบหน้าของคุณพี่นะคะ ความกรอบหน้าเห็นชัดเจนมาก ในวัยเจ็ดสิบสี่ค่ะ
ไหวไหมคะ ไม่ไหวหมอนะคะ
คุณพี่ถือว่าดูแลตัวเองได้ดี
หมอหน่อยแล้วข้าวแผลออกค่ะ
พอนวดได้นะคะล็อกได้
เป็นสาวใหม่แล้ว
กรอบหน้าชัดเจนเห็นได้ชัดสวยงามจ้ะ
พอน้ำล้างมันก็ออกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาถึงขั้นตอนการปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดน้ำมะเขือเทศนะจ๊ะ มันเก็บรายละเอียดของรูขุมขนจ้ะ แล้วก็มามาร์กทับด้วยแตงกวาแช่เย็น เติมเต็มวิตามินให้กับผิว ด้วยวิธีธรรมชาติจ้ะ
ล้าง
มาถึงขั้นตอนการปั่นความเย็นเข้าผิวนะจ๊ะ มันจะเก็บรายละเอียดของไขมันที่มันไม่ balance กันจ้ะ มันจะมีความไขมันที่ไม่เรียบเนียน เพราะฉะนั้นความเย็นจะช่วยให้ไขมันแข็งตัว แล้วก็มาปัดให้เข้ารูปสวยงามตามที่เราต้องการจ้ะ ขั้นตอนการลงมาร์คทองคำด้วยกัวชาเย็น ขั้นตอนนี้คือคือขั้นตอนเย็นแล้วนะจ๊ะ เพื่อเก็บรายละเอียดของไขมันทั่วใบหน้านะคะ ที่ลำคอจุดไหนที่ไขมันยังไม่ balance ไม่เรียบเนียน แล้วก็การลงมาร์คทองคำด้วยกัวซาเย็นจะแนบชิดกับผิวทำให้ผิวละมุนอ่อนเยาว์และอ่อนโยนจ้ะนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายหัวใจสำคัญของการทำงาน ตบผิวใสหน้าสวยด้วยวิตามินจ้ะ ผิวข้างล่างนะคะ นี่จะใช้วิตามินอีตบนะคะ เพื่อเติมเต็มวิตามินให้กับผิวอย่างล้ำลึกจ้ะ คุณลูกค้าอบสมุนไพรรูขุมขนเปิด การเติมเต็มวิตามินจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณพี่มาก ขอบคุณคุณพี่มากนะจ๊ะที่เดินทางไกลมาจากอเมริกาเพื่อให้นิดดูแล